ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มหาตัวละครใหม่ผู้ไล่ล่าแห่งฝันร้ายคริสแล้วก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay เราก็มาดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนนะครับกิจกรรมที่เขาอัปเดตมาก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อต้อนรับปีใหม่วันที่ 7 เราจะได้ตั๋วกาชาแบบเลือกก็จะเอาไว้เปิดตู้ทองตู้บนตำนานบวกแบบเลือกเพิ่มอัตราแล้วก็จะมีกิจกรรมการเล่น part 1เงื่อนไขของภารกิจเขาจะให้เราเคลียร์ dungeon พัฒนา 5 ครั้งซื้อของในร้านค้า 5 ครั้งเคลียร์หอคอย 3 ครั้งผ่าน raid 8 แบบเดียว 3 ครั้งเคลียร์ dungeon พัฒนา 15 ครั้งไต่หอคอย 5 ครั้งและก็เรียกอัศวินในร้านค้า 30 ครั้งด้วยกันส่วน part 2เนี่ยเงื่อนไขของภารกิจก็จะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายของ part 2ก็จะได้ 50 ชิปเศษใบผสมเรียกตัวละครระดับตำนานอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นสนับสนุนการพัฒนาผู้ไล่ล่าแห่งฝันร้ายคริสให้เราอัพเวลตัวละครคริสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในการอัปเดตครั้งนี้เขาเพิ่มในส่วนของหอคอยไม่สิ้นสุดไปจนถึงชั้น 70 ก่อนหน้านี้จะมีแค่ 60 ชั้นเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็จะมีชั้นที่ 61 62 63 ที่ของรางวัลดีหน่อยนะครับก็จะได้เป็นแผนที่ 800 ใบ 64 ของรางวัลเฉยๆ65 ตั๋วเรียกอัศวิน 5 ใบรูบี้ 500 66 ก็จะได้เป็นพวกวัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์ระดับตำนานและในส่วนของชั้น 70 ก็จะได้รับเป็นใบเรียกเครื่องป้องกันระดับตำนานบวก 1 ใบพร้อมกับรางวัลเนื้อเรื่อง 1,100 รูบี้มีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะส่วนบอสและวิธีการต่อสู้เนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำละกันนะครับต่อมาในร้านค้าเนี่ยเขาอัปเดตเป็นสไตล์คริสต์มาสนะครับผมร้านค้าสารพัดสิ่ง
次はもっといい。
ก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ปกติแต่มีตรงนี้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของอลิสร้านค้าเบตเตเลตให้เราเข้ามาที่ร้านค้าทั่วไปแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเขามีหนังที่มีรอยแผลหรือก็คือวัตถุดิบในการเอาไป craft พวกอุปกรณ์ระดับตำนานให้เราสามารถซื้อได้จากตรงนี้นะครับ50 อันต่อวันในแต่ละวันมีระยะเวลาให้เราซื้อถึง 14 วันด้วยกันนะครับไม่ควรพลาดเลยนะควรที่จะต้องซื้อทุกวันซื้อทุกวันนะครับเพราะว่าวัตถุดิบในการผลิตพวกนี้จะ drop ค่อนข้างยากอย่างน้อยๆ30 ชิ้นหนังเราก็จะสามารถ craft ระดับตำนานได้ 1 ชิ้นแล้วแล้วก็จะมีแพ็กเกจวัตถุดิบอุปกรณ์เราจะได้ใบเลือกวัตถุดิบระดับตำนาน 2 ใบเราสามารถเลือกอะไรก็ได้นะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ค่อนข้างเหมาะกับคนรีบไม่รีบก็ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าเราไม่เลือกเราก็สามารถเลือกซื้อเป็นกล่องวัตถุดิบผลิตและวัตถุดิบอัปเกรดเป็นกล่องที่สุ่มนะมีโอกาสที่เราจะได้รับอย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถซื้อได้ 10 ครั้งต่อบัญชี รวมถึงกล่องนี้นะครับเซตเนี้ยก็เหมือนเราซื้อกล่องแบบนี้นะครับแต่เราซื้อแบบทีเดียว 10 กล่องด้วยกัน อันนี้ก็คือในส่วนของการอัปเดตร้านค้าเบตเตอร์เลตและในส่วนของแพ็กเกจที่เข้ามาสำหรับแพ็กเกจกิจกรรมก็จะเป็นแพ็กเกจอันนี้นะครับแพ็กเกจขยายหอคอยไม่สิ้นสุด เราสามารถซื้อได้ 1 ครั้งต่อบัญชี มีตั๋วหอคอยไม่สิ้นสุด 3 ใบด้วยกัน และก็จะเป็นแพ็กเกจเปิดตัวผู้ไล่ล่าแห่งฝันร้าย จะได้รับตั๋วเรียกอัศวิน 10 ครั้ง 3 ใบ เศษหินวิญญาณระดับตำนาน 30 ใบ ส่วนตู้ของตัวละครรอบนี้ถ้าเป็นตู้อันกลางตัวนี้นะครับตู้แบบพิเศษเขาจะเพิ่ม rate ออกตัวละครหมิง สาวกแห่งเนสตาส่วนถ้าเป็นตู้เพิ่มอัตราจะเป็นตู้ของผู้ไล่ล่าแห่งฝันร้ายคิสตัวละครใหม่นั่นเอง อีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นอัศวินแห่งการทำลายล้างเดลโรนตู้เฉพาะของเดลโรนในส่วนของคิดตัวละครใหม่ที่เข้ามาเขาเป็นสายอะไรคิดเขาจะเป็นประเภทพิสัยใกล้ให้เรานึกถึงโคเซตแต่ไม่ขนาดโคเซตเขาเป็นตัว sup damage support เพื่อนในทีม เพราะว่าเขามี passive มอบผลเพิ่มอัตรา critical ให้แก่พันธมิตรทั้งหมด เอาไว้ถ้าเราอยากให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยติด cri ได้บ่อย ตัวนี้จะช่วยได้ดีมาก แล้วก็ในส่วนของ skill active ของเขานะครับเขาจะมีเปิด buff เพิ่มอัตราโจมตีต่อเนื่องให้แก่ตนเอง ซึ่ง buff การเพิ่มอัตราโจมตีต่อเนื่องให้แก่ตนเองเนี่ยจะน้อยมากกว่าโคเซตแต่ระยะเวลาเนี่ยจะอยู่เท่ากันนะครับอยู่ที่ 25 วิส่วน skill active อีกอันหนึ่งของเขาจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมด 336%อันนี้เป็นผลเลเวล1นะครับในขอบเขตวงกลม 6 เมตรที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลาง โดยจะแบ่งตามจำนวนศัตรูที่ถูกโจมตี และอีก Active Skill ของเขาจะสร้างความเสียหาย 168%ของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมาย และมอบผลลดพลังป้องกันให้ศัตรูในอัตรา 100%การลดพลังป้องกันของศัตรูจะอยู่ที่ 14%เป็นเวลา 20 วิด้วยกัน เปิด buff cri ได้ทำให้ศัตรูติดสถานะลดเกราะ ก็จะทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Ultimate Skill ของเขา เขาจะสร้างความเสียหาย 420%ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรู และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 10.5%ของสัดส่วน SP ที่ศัตรูเสียไป ความเสียหายตามสัดส่วนไม่เกิน 300%ของพลังโจมตี ยิ่งเราเอาคิดไปผ่านด่าน ตีบอสที่มีเลือดเยอะๆเนี่ย ก็จะสามารถดึงประสิทธิภาพของ ultimate ของคิดได้ดีมากๆ คือในกรณีที่เราไม่มีโคเซตนะครับ เราสามารถใช้คิดแทนได้ แต่ damage ของเขาจะไม่จัดจ้านขนาดโคเซตอย่างว่าตัวนี้เขาจะเป็น damage บวก sup damage ไปในตัว เราต้องเอาไปเข้าคู่กับมิดเวลเวตถ้าพูดถึงว่าเราควรที่จะต้องเปิดตัวละครนี้ไหม ก็ค่อนข้างควรที่จะต้องเปิดนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้มีติดทีมสักหนึ่งตัว แต่ถ้าถามว่าควรที่ต้องปั้นถึงเลเวล 46 ดีหรือเปล่า ถ้ามีงบก็จัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดู เดี๋ยวเราจะมาเปิด ID นี้ก่อนนะครับ น่าจะเปิดได้สัก 3 ครั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันอีก1 ID กันด้วยนะครับ <laughs> กับ ID ระดับตำนานบวก ขอลอง ID ของผมที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันก่อนนะครับ มารอบแรก โอ้โห ไม่ไหวไม่ฟึดฟัดเลยอะสีฟ้ามาเลยครับแบบนี้ ไม่มีแดงผสมด้วย เราต้องสลับตัดกลับ แล้วก็กดบึ้ม โอ้ยช้าไป อ่ะลุ้น สีฟ้าไม่แตกเป็นสีแดงนะครับ รูบี้เปิดพอแค่3ครั้งแต่ก็มีตัวอัศวินนิดนึง นิ่งไปแล้ว กดไปอีก กดไปอีก อะไรจะขนาดนั้น <laughs> ดูทรงแล้วแย่แล้วผมว่าทำเลมาไม่ดี ถ้ามาดีก็คงไม่เป็นแบบนี้กดไป ไหวปะไหวปะ เฮ้ยสีแดงอยู่นะครับรอบ3ไฟลุกโชนแบบนี้ตำนานบวกแน่นอน บึบ ดูดีแสงไป ดูดีแสงไป
今度こそこの負の連鎖を断ち切ってくれよ。死神を目覚めさせたのは誰だ？
อ้าว ผมเปิดผิดตู้ <laughs> ผมเปิดผิดตู้ใช่ไหม เดี๋ยวโลน <laughs> ว่าแล้วเสียงมันคุ้นๆนึกเปิดถูกตู้แต่เดลโลนออก ต้องบอกมาทำไม ไม่มีอีกแล้วอ่ะ เรียบครับผมเดลโลนออกเฉย เช็คสิ ผิดตู้หรือเปล่าครับ เอาถูกตู้ ตู้เดลโลนอยู่ข้างล่างเอาเดลโลนมาทำไมต้องเอาคิดมาอ๋อแย่เลยมาลองเปิด ID นี้ดีกว่านะครับกับตัวละครระดับตำนานบวก2ตัวเป็น ID ของพี่ผมนะสายเรื่อยๆเมื่อยก็พักทำทรงนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ขอเป็นโคเซตไป เปิดเพิ่มมาตา ครั้งเดียวก็มา ไม่มานะ เสียงไม่ได้ ป๋าไปก่อนเลยครับ1ดอก แดงออกไหมไม่มีแดงซ่อนด้วย จะเกินไปแล้วนะ แย่แล้ว เราต้องกลับไปเรียกใหม่ สลับก่อนเปลี่ยนทิกเนี่ยครับ <laughs> รู้ดีแสง กดเปิดไป ขีด ยกช้า หายากเองนะครับ สีทองตัวไหนเนี่ย สคริปต์เลยแล้วกันนะครับได้หายาก2ตัวอยู่นะ สงสัยต้องเปลี่ยนสลับสูตรนะครับไปจ้องสัตว์เลี้ยง จ้องตา จ้องแมว กลับมา เลือกตัวละครแบบเพื่อนอาตาตู้นี้ครับ เอื้อหายากครับผม นี่สินะกาชาความเป็นจริงมันช่างโหดร้าย เปิดไป3ครั้งแล้วนะครับ ผมว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดตู้นี้ไม่อาถรรพ์หรือขลังเลยสินะสลับสับเปลี่ยนสงสัยต้องเลือกตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนไป บึ้บ ช้า เอื้อหายากครับ ไม่ต้องลุ้นก็ได้ เฮ้ยแต่ได้เฉินๆอยู่นะ ขอออกแบบแพ็คคู่ หายากแล้ว ทำไมระดับตำนานไม่ออก ออกแบบตำนานบวกไป จริงเหรอเนี่ยเปิดรัวมันจะไม่ดีใช่ไหมดวงดีมีแค่รอบเดียวเป็นไปไม่ได้ไอดีหลักที่เล่นก็ดันเกลือเกลือ เปิดตู้คิดได้เร็วลน <sighs> มาไวๆหน่อยจะประหยัดรูบี้ ดึง สีฟ้าเลยครับลางไม่ดีมีแววขึ้นรอบการันตีแน่เลยครับแบบนี้ บึ้ม สุดๆ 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 ใช่ไหมรอบนี้ ไม่ใช่หรอ เกินเปิดเก็บคะแนนจนไป A แล้วนะครับ11 โลไม่จริง อาถรรพ์ไม่ช่วยใบฟรีไปก่อน ใบฟรีไปก่อน ใบฟรี ใบฟรี แสงเยอะแสงเยอะออร่าเยอะใช่ไหม ไม่ใช่ ออร่าเยอะๆ เหมือนเราคิดไปเอง รอบนี้ล่ะ รอบนี้ล่ะจะการันตีจริงๆเหรอเนี่ย เห็นแล้วเหนื่อยใจครับไม่จริงน่า รอบนี้แหละอย่าให้ถึงเลยการันตีอะ ปึ้งปึ้งปึ้ง หายากครับ จะคลิปไป ชึบ หายากมา2ตัว ผลสุดท้ายต้องมาการันตีเหรอเนี่ย คิดนะคิด ผู้ไล่ล่าแห่งฝันร้ายคิด ทำกันได้ลง รอบสุดท้ายนี่ไวเลยนะ ตำนานบวกด้วยไป ต้องออกแบบแพ็คคู่ แพ็คคู่
人間性回復作戦
เฮ้ยเฮ้ย
開始。
เฮ้ยอะไร โคเซต โคเซตครับผมโคเซตตำนานบวก <laughs> ฮือโคมดาบแห่งเอเลนาโคเซต <laughs> มาอยู่การันตี อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งต้องคิด ต้องมา <laughs> ไม่มีจริงเหรอคิดอีกตัวหนึ่ง ทีออนนะครับ ได้แค่โคเซตเองอ่ะ <laughs> ได้แค่โคเซตเองเหรอเนี่ยจริงปะเนี่ยเกินโคเซตน่ะคิดไม่ออกนะครับโอ้โหอยากได้คิดมากเลยอะแต่โคเซตออกมาเฉย
自分の運命が。
แบบนี้ต้องเปิดเพิ่มนะครับอีกสักหน่อยนึงอ่ะกดปะ แย่แล้ว กดไปหน่อย คิดไม่มาจริงเหรอโอ้โห ดูลูกี้นะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมลูกี้5ตัวเรียงกันด้วยนะครับ มา คิดรอบนี้ละคิด ช้าไป ต้องยกลูกแก้วไวกว่านี้ หายาก2ตัวอยู่นะ หายากแล้ว สกิปไปนะครับ สงสัยต้อง อีกตู้เลทหนึ่ง เขาจะให้เราเปิดจนถึงการันตีเพื่อเอารูดี้แสงใช่ไหม ดูจากทรงแล้วน่าจะได้รูดี้แสงนะครับ <laughs> กดเปิดไปครับ ไม่ไหวเลยอะยกไม่ไหวเลยอะ หายากมาอีกแล้วนะครับตัวไหนเนี่ย โอ้หายาก3ตัว ก็โอเคอยู่นะครับแบบเนี้ย ตีว่าชิปเศษได้เยอะนะครับสลับเดลโลนคิด เดลโลนคลิด กลับไปกลับมากลับไปกลับมา เปิดไปสิครับ สิครับ สิครับ โผล่มาเถอะนะ ลองขอกันแล้วอะไรก็แล้ว จะใจดำไปแล้ว รับไปฟรีมาอีกหนึ่งสงสัยต้องมาซื้อตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วแวะมาเปิดสัตว์เลี้ยงกันสักนิดนึง เอื้อ ล่อเมาก่อนล่อเมา ล่อเมาแล้วสลับเปลี่ยนใบฟรี ใบฟรีจากกิว กดไปอีกหนึ่งครั้งสุดท้าย นิ่ง 20,000 รูบี้ ไม่จริง เอื้อโอ้โหหายากมาอีก3ตัวนะครับ <laughs> ต้องมารับเพชรจากตรงนี้เพิ่มเราจะได้เปิดอีก3ครั้งด้วยกัน กดไปครับผม อย่าบอกกำลังตีล้างตู้2รอบ ผมว่าสุดจัด ประมาณว่าตัวนี้ยังไงเราก็ต้องมีให้ได้นะครับถ้าไม่มีแล้วมันจะ ค่อนข้างลำบากนะ โอ้โห ใบฟรีของแรงบี กดไปครับผม ใช้ไป แล้วก็ใช้อีก 1,100 รูบี้ หวดไปครับ นิ่งนะ ดูทรงแล้วน่าจะล้างตู้นะครับแต่ผมน่าจะเก็บคิตตันใน part นี้ไม่ได้ ส่วนถ้าเก็บรูบี้ถึงแล้วแล้วจะออกตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาเฉลยแล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ได้โคเจตมาปลอบใจนะครับ <laughs> โคเซตสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ
忠誠を誓います。
คมดาบแห่งเอเรนาโคเซต ว้าวสุดยอด